ยัง ฟัน
เฮ้ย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 เข้ามาเข้ามา เข้ามา อันนี้ อืม อืม
เดิน
นะเหลือห้าปากเลย เออ ห้าปาก อ้าปาก
เค็มเค็ม
เค็มเค็มเหรออ้าปากแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เค็มเค็ม
เออเออรู้แล้วเค็มเค็มแป๊บเดียว อ้าปากอ้าปาก เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บเดียวเสร็จแล้วอีกทีจักรจี้ไหมจักรจี้ไหมจักรจี้จักรจี้จักรจี้แป๊บเดียว เร็ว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  อย่ากัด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 อ้าปากอ้าปากเร็ว อ้าปาก เงยนี่ฟันสวยนี่ฟันสวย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  ป๊าป๊าถ่ายวิดีโออยู่นะห้ามร้องนะร้องเสียงดังแล้วเดี๋ยววิดีโอออกมาไม่สวยนะ ป๊าป๊าถ่ายวิดีโออยู่นะ นะป๊าถ่ายวิดีโอนะเดี๋ยวร้องออกมาแล้วเสียงดังไม่สวยนะ ครับ